เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผมกับผมการสงกรานต์นะครับผมก็สงกรานต์ Channel นะครับผมก็สิมาอัปเดตเรื่องการ ที่ผมเลี้ยงหนูไว้ครับผมหนูเป็นหนูไม้นะครับหนูไม้ที่ว่าตั้งแต่ผมซื้อมานะครับผมซื้อมาตอนผมไปทำคลิปที่จตุจักรนะครับผมได้มา ได้มาคู่หนึ่งครับผม คือ ตัวเมียกับตัวผู้ครับผมตัวเมียกับตัวผู้คู่หนึ่ง ก็ซึ่งมื้อนี้เขาก็ขยายแพร่พันธุ์โอ้โห <laughs> ก็นับถือว่า ออกมาเร็วมากครับก็ แม่เดียวนะครับแม่เดียวเนี่ยลูกแม่เดียวนะครับลูกแม่เดียว ที่เห็นนี่คือลูกแม่เดียวที่ผมได้มาจากจตุจักรนะครับผมที่ผมไปถ่ายคลิปทำคลิปมานะครับจะมีคลิปหนึ่งครับที่ผมลงไปครับตอนไปทำไปรับไปซื้อมา ก็ ตกราคาที่ผมซื้อมาก็คือตัวละ20 บาทนะครับผม ตัวละ20 บาทก็ซื้อมา2ตัวก็คือคู่หนึ่งตัวผู้กับตัวเมียพร้อมทำพันธุ์นะครับผมพร้อมทำพันธุ์ พร้อมผสมพันธุ์ครับผม ตัวเมียก็พร้อมผสมพันธุ์ ตัวผู้ก็พร้อมผสมพันธุ์ที่ผมได้มานะครับผมก็ได้มาออกมาก็มีลูกตัวเมียนี่ออกโอแม่นี่ออกลูกมา สองลูกนะจำได้ที่จำได้ว่าคือ2ลูกนะครับ2ลูก2ข้างนะครับ ก็ถือว่าชุดหนึ่งเขาเนี่ยโอ้ยเขาอุ้มทองนี่ ถือว่าอุ้มทองนี่ หนักมากครับครั้งหนึ่งก็ออกมา4ตัวนะครับ4ตัว ก็สงสารตัวแม่เขาพอสมควรนะครับผม การกินอยู่ผมก็ไม่ได้ที่ว่าสิให้เขา อึดๆจากอย่างนะครับผมเขาก็กิน ข้าวโพดกินอย่างตาม ที่หนูกินกันนะครับผมก็เลี้ยงอุดมสมบูรณ์ใหญ่เร็วครับผมแป๊บเดียวจากที่ตัวแดงๆกระตักกระแตกแลนอยู่ 3-4 ตัว ในอ้อมกอดแม่ก็ แป๊บเดียวก็โห ออกมาแป๊บเดียวไงขนงามขนสวยมากครับน่ารักทุกตัวครับผม ก็จะได้2แบบ2สไตล์2สีสันนะครับก็สีสันหนึ่งก็สีสันแม่สีสันหนึ่งก็สีสันพ่อครับผมสีสันพ่อนี่จะออกเป็นสีดำสีขาวเนี่ยเห็นไหมครับผมดำสีขาวเป็นสไตล์คือยัง หมีไอหมีดำนะครับผมหมีดำนะครับผมนั่นแหละ อีกสไตล์หนึ่งสีน้ำตาล สีน้ำตาลกับสีขาวก็เป็นของแม่ครับผมเรียกมาแบบนี้ก็คือผมจะมา ไปเทิร์นกันให้ลูกมันออกมาเป็นสไตล์นี้ครับผม แล้วก็ลูกออกมานะครับผมกำลังสีใหญ่กำลังสี ลูกที่ใหญ่ใหญ่รุ่นหนึ่งกันใหญ่แล้วครับผมกำลังสี พร้อมผสมพันธุ์กันครับผมกำลังสีมีการอยากผสมพันธุ์กันแล้วครับผม ก็คือเนี่ยโอ้โหแล้วผมจะรู้นะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผมโอ้โห เฮ็ดฟาร์มบ่เฮ็ดฟาร์มหน่อย <laughs> สงสัยต้องเฮ็ดให้กว้างขวางขึ้นกว่านี้แม่นบ่ครับท่านผู้ชมครับให้กว้างให้เขาไปได้นี่ครับผมรอจังหวะดีๆกันนะครับผมตอนนี้ผมก็ เลี้ยงเขาดูดีครับผมเลี้ยงเขาดีเอาน้ำเอาหยังให้เขาตลอดครับผมบ่ได้ขาดเขินบ่ได้ว่าสิปะปล่อยละเลยครับผมก็ take care ตลอดบ่ได้อาหารอดบ่ได้ครับผมไม่ต้องกินอาหารโอ้โห จบจับจบจับจบจับ ใหญ่เร็วครับผมใหญ่เร็ว โอ้พากันใหญ่เร็วมากเลยครับเนี่ย จับบ่ทันเลยครับโอ้โหแล่นเร็วมากครับแล่นเต๊ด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  จับเนี่ยบายเนี่ยแล่นบักหูรับตำใหม่ <laughs> แต่ก็น่ารักทุกตัวครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับ ดูกันนะครับผมก็อย่าลืมติดตามผมนะครับผม ช่องการสงกรานต์นะครับผมตอนนี้ก็เรื่องเพลงก็ อาจจะแต่งไปเรื่อยๆครับผมแต่เอาเรื่องนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามครับผมขอบคุณมากๆครับ